ครับสวัสดีนะครับผมทุกท่านทุกคนนะครับผม วันนี้ก็มีพัสดุนะฮะมาส่งอีก กล่องหนึ่งนะครับผมมาอีกแล้วครับท่านนะครับผม นี่เลยนะครับมาทุกวันนะครับผมนะฮะตอนนี้นะครับผม นะครับเดี๋ยวก็จะมาเปิดให้ชมกันนะครับผมว่าจะเป็นรุ่นอะไรนะครับผมนี่เลยนะครับขออนุญาตตัดกล่องสักครู่หนึ่งนะครับผมนี่เลยนะฮะ ปึ๊บ ตอนนี้ ไปรษณีย์ก็จำบ้านได้แล้วนะครับผม <laughs> เมื่อก่อนอาจจะโทรถามนะเดี๋ยวนี้ไม่ต้องโทรถามแล้วนะครับ <laughs> ครับนี่เลยนะครับแพ็คมาอย่างนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ แพ็คมาอย่างดีเลยนะครับผม ตัดเลยครับปึ๊บนี่นะฮะ โอ้โหนะครับกล่องอย่างนี้นะครับ มาอีกแล้วครับท่านนะครับผมนี่เลยนะครับ สำหรับรุ่น เจริญพร3นะครับ นี่เลยนะครับ ก็ มาเรื่อยๆนะครับผมนะฮะสำหรับรุ่นนี้นะครับผมนะครับวันนี้ก็จะมารีวิวให้ชมกันนะครับผมว่า จะเป็นพิมพ์อะไรนะครับผมนะครับคลิปก่อนหน้านี้ก็ รีวิวไปแล้วนะครับผมสำหรับพิมพ์เจริญพรล่างนะครับผมนะครับ รุ่นเจริญพร3นะครับผมเป็นพิมพ์เจริญพรล่างนะครับผมนะครับ วันนี้ก็ไม่น่าพลาดนะครับผมนะฮะ ก็เดี๋ยวมาเปิดทีละรุ่นกันเลยนะครับผมนะครับ นะครับตัวกล่องก็เหมือนเดิมนะครับผม นี่เลยนะครับ นี่นะครับตัวกล่องนะครับมาเปิดกันเลยครับผม ปึ๊บนี่นะ ไม่มีครับนะครับ นะครับมี2ชั้นนะครับผมนี่เลย เปิดมาเป็นปึ๊บนี่ครับ เจริญพรบนครับผมนะครับ เนี่ย เป็นพิมพ์เจริญพรบนนะครับนี่โอ้โหสวยๆแบบนี้นะครับผม นี่เลยนะครับผมนี่ นะครับหลังจากที่รีวิวเจริญพรล่างไปแล้วนะครับ อันนี้ก็มาเจริญพรบนนะครับผมเห็นเขาบอกว่าเนื้อนี้ดีนะครับดียังไงมาดูฮะ มีตำหนิตรงนี้นะครับ นี่นะครับบล็อกทองคำนะครับผม นะครับตรงปอป่านะครับผมโอ้โหนะครับ นี่ฮะมีตำหนิตรงนี้นะครับผมนี่เลย ดูหน้าองค์หลวงพ่อนะฮะ นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ มีโค้ดตอก101ปีนะครับผมโค้ดศาลานะครับอยู่ฝั่งซ้ายตำแหน่งเดียวกันเลยนะครับผมแล้วก็มี ตรงสังคตินะครับวหดนะครับผมวัดห้วยด้วนนะครับผมนี่เลย สวยๆแบบนี้นะครับผมสำหรับ นะครับ เนื้อ ทองเหลืองนะครับผมนะครับ สังเกตเห็น ผมสังเกตเห็นห่วงนะนี่ฮะห่วง ครับมีขีดๆแบบนี้ด้วยนะครับ นี่นะครับก็เป็น จุดจ่ายตังอีกจุดหนึ่งนะครับผมนี่เลยนะครับเป็นบล็อกทองคำโอ้โหสวยๆอย่างนี้นะครับ ดูด้านหลังกันนิดนึงนะครับนี่ด้านหลังนะครับผม397เลขโค้ด ตอกอยู่ด้านล่างนะครับผมนี่เลยนะครับ ส่วน ตัวเลขตรงยันเนี้ย ก็ เลขเดียวกันหรือเปล่านะฮะ2835นะครับผมนี่เลย นะครับ397นะครับโค้ดตอกด้านล่างตรงนี้นะ ครับ นี่นะครับเป็นอีกหนึ่งเนื้อที่สวยงามนะครับผมนี่เลย น่าเก็บน่าสะสมเมตตามหานิยมนะครับผมนะฮะ วัดห้วยด้วนนะครับ2565นะครับ นครสวรรค์ นะครับผมนี่เลยผมก็ไปจัดมาอีกหนึ่งรุ่นนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะมารีวิวนะครับว่ามันมีบล็อก ขออภัยฮะมันมี พิมพ์อะไรบ้างนะครับผมนะครับสำหรับรุ่นเจริญพร3นะครับผมนี่เลยนะครับ ต่อไปนะฮะ เหรียญที่2มาดูกันเลย นะครับผมนี่เจริญพร3สวยๆแบบนี้เปิดมาเป็นปึ๊บ นะครับ นะฮะ ขออภัยครับเมื่อกี้สายเข้านะ <laughs> โอเคมาต่อกันเลยนะครับผมนี่เลยนะครับเปิดมาเป็นเหมือนเดิมครับผมนี่นะ ปึ๊บนะครับ เป็นอะไรเอ่ยเป็นอะไรเอ่ย นะครับบล็อกนิยมนะครับผมนี่เลยนะครับผม นี่ เนื้อทองแดงพายเงินนะครับผมโอ้โห สวยๆแบบนี้นะครับผมนะครับทองแดงพายเงินจะต่อโค้ด101 ปีอยู่ด้านขวานะครับ จำตำหนิไว้ดีๆนะครับผม นี่เลยทางด้านห่วงก็นี่มีขีดๆแบบนี้ด้วย นะครับ แล้วก็วหอดอเหมือนเดิมนะครับผม ก็โค้ด101 ปีอยู่ด้านขวานะครับดูหน้าองค์หลวงพ่อโอ้โห สวยๆแบบนี้นะครับนี่เลยนะฮะ ด้านหลังนะครับ นี่นะครับสวยๆแบบนี้นะครับดูห่วงนะฮะ เนี่ยห่วงนะครับมีวงแบบนี้นะ นี่นะครับ เมตตามหานิยมนะครับผม เหมือนมี2ขีดตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรื่องบล็อกเนี่ยเดี๋ยวก็ รอผู้สร้างแล้วกันนะครับผมว่า บล็อกอะไรนะครับ แต่ละบล็อกนะครับมีตำหนิตรงไหนนะครับผม นี่เลย868นะครับนี่เลย ก็เป็นอีกหนึ่งเนื้อนะครับผมที่พามารับชมกันนะครับ สำหรับ เจริญพร3นะครับผม นะครับเจริญพร3นะครับ เนี่ยพิมพ์เจริญพรบนนะครับขอบนะครับขอบเนี่ยจะเลยเป็นเจริญพรนะครับ ครับบล็อกนิยมนะครับนี่เลยนะครับ เจริญพรนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับผมก็พามาแนะนำกันนะครับ สำหรับนี่นะพิมพ์เจริญพรบนนะครับผม นะครับ นี่เลยสวยๆแบบนี้นะครับ น่าเก็บน่าสะสมนะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับผมลงยานี่หายากมากนะครับ ก็จะเป็นเนื้อบนๆซะมากกว่านะครับผมราคานี้ไม่ต้องพูดถึงเลยครับณตอนนี้นะครับผม ราคาแรงจริงๆนะครับผม นะครับผมก็นำมารีวิวนะครับเพื่อเป็นที่ศึกษานะครับผม นะครับสำหรับ รุ่นเจริญพร3นะครับผมเนื้อล่างๆก็แรงได้นะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับผมสร้างน้อยก็มีคุณค่าทุกเหรียญครับนะครับ การจะสร้างน้อยก็มีคุณค่าทุกเหรียญ นะครับแต่ถ้าสร้างเยอะนะครับผมก็แนะนำให้เก็บเนื้อบนๆนะครับผม นะครับแต่ถ้าสร้างน้อยนี่แนะนำเลยนะครับเนื้อล่างๆก็มีคุณค่าได้นะครับผมนี่เลยนะครับ นี่ก็ฝากไว้กับอีกหนึ่งรุ่นนะครับผมเจริญพรนะครับผม3นะครับผม วัดแตกนะครับหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับผม นี่เลยก็ตำหนิตรงนี้ก็ นะครับบล็อกทองคำแน่นอน นะครับนี่ตรงนี้นะครับดูตำหนิไว้ด้วยนะครับผม แล้วก็ห่วงนะครับนี่โอ้โหนะครับ นี่นะครับ นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผม นะครับขอคนละหนึ่งกำลังใจนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ